สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะพูดถึงในหัวข้อของ good character ก็คือลักษณะชีวิตที่ดีนะครับ ไม่ใช่ลักษณะท่าทางเหมือนกับ character ว่าคนคนนี้มี character ดีหน้าตาน่ารักลักษณะภูมิฐานไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นนะครับแต่เป็นลักษณะชีวิตที่เกิดขึ้นจากข้างใน พี่น้องครับลักษณะชีวิตของ คริสเตียนเรานั้น พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้และมีเป้าหมายให้เรามีลักษณะชีวิตที่ดีครับ และลักษณะชีวิตที่ดีนั้นเกิดจากความยำเกรงพระเจ้า เราจะมาดูชีวิตของคนสองคนนะครับโซโลมอนกับท่านอัครทูตเปาโล โซโลมอนนั้นท่านประกาศว่า ข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการมีชีวิตที่สมบูรณ์และครบถ้วนซึ่งในพระเจ้าของพระเจ้านั้นสดุดีบทที่ ยี่สิบห้าข้อที่สิบสอง พวกเราเชื่อแน่ว่าท่านโซโลมอนนั้นท่านก็อ่านเพราะว่าสดุดีบทนี้นั้นเป็นสดุดีที่แพร่หลายมาก ผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระยาเวห์ พระองค์จะทรงสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือก ผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระยาเวห์ พระองค์จะทรงสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือก ทางนั้นคือทางอะไรครับเส้นทางนี้คือเส้นทางของพระเจ้าที่พระเจ้านั้นจะดลใจคนที่ยำเกรงพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่มีลักษณะชีวิตที่ดีครับ เส้นทางนี้มีคนพบน้อยนะครับเพราะน่าเสียดายเพราะว่ากษัตริย์โซโลมอนในช่วงเวลาอันมืดมิดของเขานั้น เขาพบว่าปัญญาของตนเอง นำมา นำมาซึ่งความสำเร็จ ปัญญาของตัวเองความสามารถตัวเองนั้นนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จได้เขาเชื่ออย่างนั้น ความยำเกรงพระเจ้าของเขาก็สูญหายไปครับ เราจะพบว่าความยำเกรงพระเจ้าที่บริสุทธิ์นั้น สามารถทำให้เราเชื่อมต่อกับพระปัญญาของพระเจ้าได้ เพราะว่าพระเจ้าของพระเจ้านะครับบอกว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดของสติปัญญา ฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้า อย่างจริงใจ ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับสติปัญญาของพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราผู้เดียวเท่านั้นครับ ผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งใดเสริมเราสร้างเรา และผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าสิ่งใดจะทำร้ายเราทำลายเรา พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของความยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าก็จะเป็นลักษณะ นิสัยของชีวิตที่ดี ความยำเกรงพระเจ้านั้นควรจะต้องเป็นลักษณะชีวิตที่ดีที่เราควรจะมี ฉะนั้นเราเห็นความสำคัญของความยำเกรงพระเจ้านี้ สำคัญกว่าคุณลักษณะหรือลักษณะชีวิตอื่นใดทุกๆประการเลย พูดง่ายก็คือว่าสำคัญที่สุดแล้ว ก็คือความยำเกรงพระเจ้า พระคัมภีร์ระบุครับว่าเป็นความชื่นชอบของพระเยซู พระเยซูชื่นชมครับและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่า ความยำเกรงพระเจ้าพระคัมภีร์ยังบอกว่าเป็นสมบัติของพระเจ้า เป็นสมบัติของพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาที่จะให้สมบัติอันล้ำค่านี้ให้กับพวกเรา เพราะว่าพระองค์ทรงมีพระลักษณะคือความน่ายำเกรง ฉะนั้น เราอาจจะต้องใคร่ครวญในเรื่องนี้ ให้ยาวขึ้นนะครับให้มากขึ้นครับ เพราะอะไรครับเพราะว่านี่คือความชื่นชอบของพระเจ้า พระเจ้าชื่นชอบที่จะให้เรา รู้จักกับพระลักษณะของพระองค์ก็คือความน่ายำเกรงพระองค์ และไม่เพียงแต่เท่านั้น พระเจ้ายังบอกว่าความน่ายำเกรงหรือความยำเกรงพระเจ้าของเรานั้นเป็นสมบัติของพระเจ้าครับ หมายความว่า เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เป็นเรื่องที่น่าตกใจ เป็นเรื่องหวือหวามากครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ความยำเกรงพระเจ้าพี่น้องครับเป็นความชื่นชอบ และทรัพย์สมบัติของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ความยำเกรงพระเจ้าเป็นความชื่นชอบของพระเจ้า และทรัพย์สมบัติของพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ความชื่นชอบของพระเจ้า แล้วเราจะได้ ทรัพย์สมบัติของพระเจ้า ดีที่สุดแล้วสำคัญที่สุดแล้วก็คือ ชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าครับ พี่น้องครับ ระวังครับเวลาที่เราทำงานรับใช้พระเจ้าเวลาที่เราเสนอตัวหรือเวลาที่เราถูกเรียกตัวหรือถูกเชิญ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีอยู่ตลอดเวลาก็คือความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าทำให้เราทำในสิ่งที่ดีที่ถูก ความยำเกรงพระเจ้าทำให้เรา ทำสิ่งที่ ชอบธรรมมีคุณธรรมความยำเกรงพระเจ้าก็จะหยุดรั้งเราไม่ให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่เกินเลยหรือ ล้ำหน้าหรือไม่พึ่งพาพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ พี่น้องครับในชีวิตของเราในเรื่องของการรับใช้บางท่านบางคนอาจจะล้มเหลว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหากเรามีความยำเกรงพระเจ้า เราจะยอมขออภัย เราจะยอมขอพระเจ้ายกโทษเราจะยอมสารภาพบาปและเราจะยอมกลับใจครับ การรู้จักตัวเองการใคร่ครวญถึงสิ่งที่เราได้ผิดพลาดนั้นเป็นความสำคัญเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราก็จะกลับใจใหม่ เราก็จะเติบโต เราก็จะรีสตาร์ทชีวิตของเราใหม่ในการรับใช้พระเจ้า อย่าแก้ตัวครับอย่าโยนความผิดออกไปให้พ้นตัวครับ พี่น้องครับ สิ่งนี้จะแสดงว่าเราเหมาะสมที่รับผิดชอบ ในการรับใช้พระเจ้า ที่พระเจ้าได้ให้บทบาทประทานหน้าที่ความรับผิดชอบของเราหรือไม่ ถ้าเราพร้อม คุณลักษณะของเราที่ต้องเช็คประการแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรายำเกรงพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ เรายำเกรงพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ นะครับก็คือว่าสติปัญญา ที่เราให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเกิดจากความยำเกรงพระเจ้าครับ โซโลมอนไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าความยำเกรงพระเจ้าอย่างเต็มที่ในชีวิตของพระองค์เองเราจะเห็นนะครับ เมื่อท่านสอนภายใต้การดลใจของพระเยซูก็ตาม แต่ว่าท่านเองนั้นไม่ได้เห็นและก็ไม่ได้ตระหนักและก็ไม่ได้ถวายความยำเกรงพระเจ้าให้กับพระองค์เท่าที่ควร ฉะนั้นท่านจึงล้มครับ พี่น้องครับความยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่ทรัพย์สมบัติหรือความชื่นชอบ ของเรา เมื่อไหร่ พี่น้องครับเราระวังล้มทันทีครับ ขอให้พระเจ้าประทานให้ความยำเกรงพระองค์นั้นให้เป็นทรัพย์สมบัติและความชื่นชอบ ของเราด้วย เพราะว่านอกจากจะเป็นของพระองค์แล้วพระองค์ก็ประทานให้กับเราครับเป็นมรดกที่ดีที่สุด เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่พระองค์ต้องการจากเราเช่นเดียวกันเพราะว่าพระองค์นั้นมีความน่ายำเกรงมากและพระองค์บอกว่าความยำเกรงพระองค์นั้นเป็นสมบัติเป็นความชื่นชอบของพระองค์ที่ประทานให้กับเราได้ อัครทูตเปาโลครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ ท่านบอกว่า ในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดนะครับท่านบอกว่าแต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วข้าพเจ้าจะ กลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ คำว่าคนที่ใช้การไม่ได้ก็คือไม่ผ่านการทดสอบครับ ไม่ได้รับการอนุมัติ และถูกปฏิเสธ และคนที่ใช้การไม่ได้นั้น มีความหมายอย่างก็คือว่าของปลอมของเทียบครับไม่ใช่ของแท้ของจริง ท่านอัครทูตเปาโลในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับหนึ่งโครินธ์เก้า ยี่สิบเจ็ดที่บอกว่า ท่านเข้าใจถึงความสำคัญของการสั่งสมสติปัญญาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มอบไว้ให้กับท่าน แต่ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับแม้ว่าการทำผิดพลาดของกษัตริย์โซโลมอน ที่พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมได้บอกกับเราเราเห็นนะครับว่า ความยำเกรงพระเจ้าสำคัญ แต่เมื่อความยำเกรงพระเจ้าสำคัญพี่น้องครับ การทุบตีการมีระเบียบวินัยครับกับชีวิตทุบตีร่างกาย นะครับเพื่อที่จะเป็นคนที่ใช้การได้นั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะการทุบตีร่างกายนั้นเป็นการที่ตัวเองนั้นต่อสู้กับความผิดความบาปครับ การฝึกฝนตัวเองให้มีระเบียบวินัยในชีวิตในการ self control ในการควบคุมตัวเอง พี่น้องครับ การน้อมรับความยำเกรงพระเจ้าในฐานะที่เป็นทรัพย์สมบัติล้ำค่าที่สุดของเรา ก็จะทำให้เราสามารถยอมจำนนได้ สามารถให้เรา commit ได้ให้เรา surrender ได้ให้เรายอมจำนนให้เรายอมผูกพันตัวเองปวารณาตัวได้ ในการทำอย่างนี้ครับทำให้เราอยู่บนเส้นทางชีวิต ที่นำมาซึ่งการถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด ในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่มองว่า ความกลัว เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวครับ ความกลัวเป็นอันตรายความกลัว สร้างความเสียหาย แต่การประกาศว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นมีคุณค่าและมีประโยชน์ แม้ว่ามันบางครั้งมันจะอาจจะขัดกับความรู้สึกของเรานะครับพี่น้อง แต่เมื่อเรายึดตามสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ พี่น้องครับรับรองได้ครับว่าเมื่อเรายอมรับพระคัมภีร์เรายอมรับสิทธิอำนาจตามพระคัมภีร์นั้นเราจะรับกำลังฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าให้อยู่บนเส้นทางชีวิตนี้ต่อไป และเราจะไปถึงเป้าหมายที่พระเจ้าตั้งไว้ให้อย่างแน่นอนครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์และชีวิตของท่าน กษัตริย์โซโลมอนและอัครทูตเปาโล ขอบคุณพระองค์ที่ จากชีวิตของทั้งสองท่าน และชีวิตของคนอื่นๆที่ข้าพหลายได้รู้จัก ข้าพหลายได้เห็นถึงหลายหลายท่านมีความยำเกรงพระเจ้า ชีวิตของท่านนั้นสอดคล้องกับคำสอนของท่าน ชีวิตของท่านนั้นมีความบริสุทธิ์มีความเมตตามีความรัก ขอบคุณพระองค์ที่ ข้าพหลายได้สัมผัส กับพระองค์และความใกล้ชิดที่แท้จริง ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเปลี่ยนแปลงข้าพระองค์หลายให้เหมือนกับพระเยซู เพื่อที่จะเดินทางในเส้นทางแห่งชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไป และค้นพบกับความยำเกรงพระเจ้า ที่จะทั้งหลายจะถวาย ความจงรักภักดีความศรัทธาความเชื่อ ไว้วางใจพระองค์และเชื่อฟังพระองค์เพราะเหตุที่ข้าพหลายยำเกรงพระองค์ ขอมอบชีวิตของข้าพหลายและพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ให้อยู่ในการทรงนำอยู่ในความรักและอยู่ในความยำเกรงพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ หากว่าพี่น้องปรารถนาที่จะให้สิ่งดีๆนี้ไปถึงผู้ที่พี่น้องรักก็ขอให้กดแชร์นะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
ในยามข้าไร้ความหวังใจ วันหนึ่งได้พบชีวิตใหม่ โดยพระเมตตาและโดยความรัก พระคุณเลิศล้ำที่ทรงประทาน ในยามชีวิตข้าทุกข์ทน เวลาที่ข้าเสียน้ำตา พระองค์ยังทรงโอบกอดข้าไว้ ความรักพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชีวิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ในยามชีวิตข้าทุกข์ทน เวลาที่ข้าเสียน้ำตา พระองค์ยังทรงโอบกอดข้าไว้ ความรักพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชี วิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์พระเจ้าผู้เป็นความรัก รักสุดหัวใจ ผู้เป็นความรักแท้ ข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ ถวายมอบทั้งชีวิตเพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิตข้าขอเชื่อวางใจ ในพระองค์ชีวิตข้าขออยู่ เพื่อพระองค์ถวายมอบทั้งชีวิต เพื่อรักพระองค์ ให้หมดทั้งชีวิต ให้หมดทั้งชีวิต